โครงการนี้ดีมากค่ะ ไม่ต้องใช้เงินเลย
สำหรับท่านใดที่มีความฝันหรือมีเป้าหมายที่อยากจะเปิดร้านอาหาร หรือเรียนรู้ทางด้านอาหารไทย
มีการท้อบ้างไหมคะระหว่างที่มาเข้าร่วมโครงการ
จะจบไหมอะ
ย้ำนะครับในตัวของมะเขือขื่นและมะอึกคุณไม่ต้องใส่ทั้งหมด
เส้นทางของความสำเร็จเริ่มต้นจากความตั้งใจโครงการ
ใจ
MasterThaiChef Program ภาคตะวันออกเปิดโอกาสให้ผู้ที่รักการทำอาหารได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ผ่านรูปแบบการอบรมออนไลน์และ onsite จากเชฟมืออาชีพผู้มากประสบการณ์ทุกคาบเรียน
ย้ำนะครับในตัวของมะเขือขื่นและมะอึกคุณไม่ต้องใส่ทั้งหมดการทอดปลาทูที่ดีมีอยู่ว่าปลาทูเราทอดน้ำมันไฟกลางค่อนข้างอ่อน
นี่คือโอกาสที่ทุกคนจะได้พัฒนาฝีมือและสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ บนเส้นทางของการเป็นเชฟไทยมืออาชีพ และนี่คือเรื่องราวของ The Best of Success ผู้ที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงเขาคือผู้ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าด้วยความมุ่งมั่นและการเรียนรู้ที่ถูกทาง
พวก
มันพัฒนาและหาความรู้เพิ่มเติมให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าทุกคนตอนนี้จะอายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรอยู่คนก็สามารถก้าวเข้าสู่การเป็นเชฟมืออาชีพได้จริงๆค่ะ
ไม่ ทุก
มีการท้อบ้างไหมคะ ระหว่างที่มาเข้าร่วมโครงการ
จะจบไหมอะตอนแรกมาอาทิตย์แรกเลิกเร็วทำเร็วพอหลังๆมาเริ่มช้าเพราะว่าเมนูมันเริ่มยากขึ้นมีแบบส่วนผสมเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแบบอย่างเช่นตำน้ำพริกแต่ก็จบค่ะอีกสัปดาห์เดียวก็อยากให้เพื่อนๆมาเรียนที่นี่นะคะเรียนฟรีแล้วก็ได้ความรู้ดีๆกลับไปค่ะ
ผลลัพธ์ของโครงการไม่ได้หยุดอยู่ที่ห้องครัว ผู้อบรมหลายคนได้นำความรู้ไปต่อยอดอาชีพเปิดร้านอาหารเล็กๆเป็นของตัวเองบ้าง
ได้
ได้ทำตามความฝันที่ตัวเองตั้งใจไว้คนก็ผันตัวกลายเป็นเชฟในโรงแรมและร้านอาหารชั้นนำอีกหลายๆ
บาง และ
คนก็ได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างและคนรอบตัวความสำเร็จเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน
ทุก
คือความตั้งใจที่จะเรียนรู้ ความสำเร็จของโครงการนี้นะคะ
ความ
เกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือของหลายภาคส่วน ทั้งเชฟผู้เชี่ยวชาญที่ร่วมถ่ายทอดความรู้ และผู้สนับสนุนที่ร่วมผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืน
และ
ก็ขอฝากเรียนเชิญนะครับของโครงการ Master Thai Chef Program นะฮะสำหรับท่านใดที่มีความฝันหรือมีเป้าหมายที่อยากจะเปิดร้านอาหาร หรือเรียนรู้ทางด้านอาหารไทยประเภทต่างๆ ทั้งการทำหรือการเลือกวัตถุดิบการบริหารจัดการเรื่องการเงินในครัวนะครับก็ขอเรียนเชิญครับมาสมัครได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ โครงการนี้ดีมากค่ะ ไม่ต้องใช้เงินเลย รัฐบาลช่วยทุกอย่าง ฟรี ทานฟรี อาหารเอาไหมทำก็ฟรี เครื่องไม้เครื่องมือฟรีหมด คุณมาแต่ตัวเท่านั้น มาเรียนได้ทุกอย่าง ได้ความรู้ไปเต็มที่
บอกเลยว่าโครงการ Master Thai Chef Program ภาคตะวันออกเหมาะกับใครหลาย ๆ คนที่รักการทำอาหารไทยจริง ๆสำคัญเลยนะคะ
ที่
คือเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้ความรู้จากโครงการนี้ไปแบบเต็ม
และ
ๆ แน่นอนนำความรู้และประสบการณ์ที่อยู่ในห้องครัวไปปรับใช้ในชีวิตจริง
ได้
จากการอบรมสู่การลงมือทำจากแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จคือเรื่องราวของผู้ที่กล้าก้าวและไม่หยุดเรียนรู้
นี่
MasterThaiChef Program ภาคตะวันออก เส้นทางสู่เชฟไทยมืออาชีพเริ่มต้นที่นี่